และอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษจาก ensogo ดอท คอม ครับสำหรับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนด้านอีเมล แล้วก็ชื่อไว้นะครับกับทางเว็บไซต์ Ensogo วันนี้ครับเราจะรู้แล้วครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ iPad สอง ไปอีกหนึ่งเครื่องครับ ผมขอเรียนเชิญคุณชลวีอิ่มแสงครับ Marketing Director ของ Ensogo จำกัดนะครับ มาเป็นผู้จับรางวัลครั้งนี้ เชิญเจ้าหน้าที่เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวอ่าเคล้าก่อนนะครับตัวขึ้นมา อ่าพร้อมนะครับอ่ะชูมือหน่อยครับว่าไม่มีอะไรนะครับ อ่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม โอเค
เฮ้ได้แล้วคุณ
และผู้โชคดีนะครับ ได้รับ iPad สอง จาก Ensogo นะครับ ได้แก่คุณ วราพรยงกมลครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบนี้ให้ร่วมสนุกกันได้อีก ตลอดยังไงติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็นโซโก้ ดอท คอม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ